รัฐบาลตั้งการ์ดป้องกันโอไมครอนเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนให้ครบ100 ล้านโดสสร้างภูมิคุ้มกันหมู่รับการเปิดประเทศ ซึ่งตอนนี้โอไมครอนเนี่ยเป็นไงฝนแรงขนาดไหนอะ
อืม ก็เขาว่าไม่ได้อาการเขายัง คือต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะแพทย์ออกมาระบุนะคะมี
คือตอนนี้ถ้าเราไปดูที่ต้นต่อนะที่ประเทศแอฟริกาใต้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทวีปแอฟริกาเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็ไปเจอว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะอันนี้ไปดูตัวเลขที่เขาเจอไปเจอข้อมูลจริงๆเขาเลยนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ทางการแพทย์เขาเจอเนี่ยเขาไปดูว่ามันไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะคือคนติดเชื้อตัวนี้นะครับจะมีรู้สึก เพลีย
อืม
ปวดเมื่อยตัว ปวดกล้ามเนื้อเป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
2-3 วันแล้วอาการจะดีขึ้น
อืม
ไม่ไอ
อืม
ไม่มีอาการว่าไม่ได้กลิ่นไม่รู้รสไม่มีเหมือนกับที่เราเป็นโควิดกันก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
เราไอไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้นไม่รู้รสเนี่ยจะเป็นอาการอย่างนี้แล้วก็เจ็บป่วยทุกข์ทรมานหายใจลำบากใช่ไหม
อืม
ทีนี้โอไมครอนเนี่ยตอนนี้ที่ตัวเลขเขารายงานแล้วก็ข้อมูลตรงกันทั้งโลกตอนนี้ก็คือ รู้สึกเพลีย ปวดเมื่อยตัวปวดกล้ามเนื้อ 2-3 วันอาการก็จะดีขึ้นแล้วถึงวันนี้ก็ยังไม่พบว่ามีใครตายจากเชื้อตัวนี้
ใช่ประเทศไทยยังไม่มีนะยังไม่พบ
ประเทศไทยเรายังไม่พบ
ยังไม่พบ
แต่ทั้งโลกเนี่ยที่ติดเชื้อไปแล้ว10กว่าประเทศเนี่ย18
แต่
19ประเทศเนี่ย
ค่ะ
20แล้วล่ะประมาณตอนนี้นะ
อืม
ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับคนบ้าง2คนบ้างเนี่ยก็ยังไม่มีใครเสียชีวิตจากเชื้อตัวนี้นะสายพันธุ์ตัวนี้นะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าดูถึงกระแสของโลกนี่มันแรงมากครับองค์การอนามัยโลกเตือนนะครับทุกประเทศเตือนนะครับญี่ปุ่นปิดประเทศอิสราเอลปิดประเทศห้ามเข้าเลยให้คือห้ามชาติอื่นมานอกจากคนของตัวเองกลับบ้านเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่ค่ะ